บสวัสดีครับวันนี้น้องก้าวได้อะไรครับ
ได้นก
นกอะไร
นกบิน
นกอินทรีนะครับผมนกอินทรีมานะครับอ้าวโชว์หน่อยสิมันจะบินได้ไหมบินได้ไหมโอ้โหบินแล้ว
พ่อพ่อพ่อเอาให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อเอาให้แป๊บนึงราคาเท่าไหร่ครับ
ราคายี่สิบบาท
ไม่ใช่เลยหนึ่งร้อยบาทครับดีใจน้องก้าวดีใจไหมอ่ะ
ไป
โอ้โห
พ่อ ดึงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้พ่อเอาให้แป๊บนึงว้าวมันบินนะคร
พ่อดึงัให้หน่อย
บ นกกระจอกไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวนกพญาอินทรีใหญ่นะครับโอ้โห
พ่อดึงให้หน่อย
นกอินทรีกินอะไรกินลูกไก่ไหม
พ่อดึงให้หน่อย
เดี๋ยวคุณพ่อดึงให้โอ้โห
ผมผมดึงไม่ได้แล้ว
ลูกชายอย่าให้ดึงให้นะครับโอ้
แล้วก็จะเจออ๋อพ่อ
ลูกชาย น้องก้าวจะถือเองเหรอ
ที่
น้องก้าวจะถือเองนะครับคุณผู้ชมครับ
พ่อแล้วก็ แล้วก็จะดูเที่ยว
น้องก้าวจะดึงเชือกเอง
แล้วก็จะเยอะจะไปโรงเรียน
ผม โอ้โหแกะกำลังแกะอยู่นะครับคุณผู้ชมว่าอ้าวอ่ะถือถืออันนี้ถือเชือกถือเชือกอ่ะถือนี่ด้วย
พ่อต้อง
อ่ะอ่ะถือถือเอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นโอ้โหโอ้ว้ายว้ายมันจะถูกปีกแล้วดับก่อนดับก่อนโอเคครับ